ตรงนี้อาบน้ำกี่โมงตรง
เดี๋ยวอาบแล้ว
เออ
เปิดน้ำเปิดน้ำ โอเค
เปิดน้ำรอเด้อ
เออเขาไม่มีนะมึงวันนี้อาบน้ำกูบอก
เดี๋ยวมึงอาบน้ำนะ
เออ
โอ้โห ตอนนี้น้ำก็เต็มแล้วนะครับ ต้ม
เออ
ไม่ได้อาบน้ำ
เดี๋ยวคุยโทรศัพท์แป๊บ
เมื่อไรจะไปอาบน้ำครับ
เฮ้ยใจเย็นมึงเป็นไรก็เนี่ยเร่งให้กูอาบน้ำจังเลยสัตว์
โอ้โห เปล่าไม่มีอะไร
โอ้
ก็อยากให้สะอาดไง
อ๋อ เดี๋ยวแม่งดูคอมก่อน
คอมเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เจ๊ง
เน่าในครับนี่
แม่ง 20,000หายแป๊บเดียวบอกให้วางสายไม่วางตบ
คุณแข็งอะไรได้ที่แล้ว ต้องรอตรงมาอาบน้ำนะครับทีนี้ อาบน้ำได้ยังครับ
เออเดี๋ยวไปแล้วคุยเพื่อนก่อนสัตว์
โอเคได้
5 ทุ่มแล้ว
พวกมึงเป็นไรปะเนี่ย
แล้วครับเปิดน้ำแล้ว เอ้าผมตั้งกล้องไว้แล้ว รอดู เฮ้ยน้ำเต็มแล้ว โอ้ย ตุ้งอาบน้ำเลยตุ้ง แล้วผมจะตั้งกล้องไว้ให้ตุ้งมาโอเคไหมครับอาบน้ำยังครับ
พร้อม
โอเค
พอละมึงเป็นไรกับกูปะเนี่ย
ถอด เปล่าไม่
มึงถ่ายกูตลอดเลย
จะทดสอบดูว่าน้ำอุ่นหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยกูต้มน้ำอาบไอ้สัตว์ไม่โง่เหมือนพวกมึงกูอยากน้ำอุ่น
แม่มเอ้ย
จะให้มึงอาบน้ำเย็น
เหี้ยแม่งต้มน้ำอาบคนเดียวเนาะแม่งเห็นกี่ตัวพูด
อ้าวสัตว์มันธรรมดาไงเดี๋ยวมาดูน้ำเย็นเปล่า ดู เฮ้ยน้ำอุ่นน้ำอุ่นอุ่นไม่เป็นไรเดี๋ยวกูลงไปแช่ในถังให้มึงดูเลยสัตว์ แม่อาบน้ำคนเดียวสบายใจอีอี แกแม่ไม่ต้องให้อาบน้ำกับกูน้ำอุ่นคนเดียวน้ำอุ่นคนเดียวพี่น้องเลย ทำไมของเย็นๆวะ อ้าวเดินอ้าวหนึ่งสอง ไอ้ โอ้ โหเนี่ย ไอ้สัตว์ไหนแก ไอ้สัตว์ไอ้แกมวย แม่งน้ำเย็นโอ้โห
เย็นพ่อองสิ
โอ้ยสัตว์
น้ำอุ่นในหมวกน้ำอุ่นสัตว์
อุ่นเหี้ย น้ำแข็งเต็มมือกูเลย แม่งเอ้ย
อาบเลย
กูจะอาบน้ำยังไงเนี่ย คุณอย่าคิดว่าผมไม่กล้าอาบน้ำเดี๋ยวกูจะโชว์ แม่งเย็นจริง
เป็นไง
แม่งหนาวโอ้โหไอ้เหี้ยน้ำแข็งนู่นเลยกี่ถุงวะเนี่ย
โอ้โห สองถุง
ไอ้ชิบหายโอ้โห มึงดูดิอ่ะ ให้จับ
โอ้ยอย่าหนาวไอ้เต้ท้าพิสูจน์
เอามึงมาลองมึงลองเลย
น้ำอุ่นครับน้ำอุ่น
อาบกับกูไหมดูพวกกูจะอาบน้ำแบบเจ๋งมึงเปิดพัดลมเรียกไมค์มาถ่ายให้ดิ วันนี้กูจะมาท้าสวรรค์ให้ดูกูจะอาบน้ำเย็นให้คุณดูกูไอ้เต้เจ๋งเจ๋งต่อด้วยพัดลม
มันไม่สะใจ
แม่งกูต่อด้วยพัดลมเว้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยเต้
โอ้โห
มึงบอก ไม่ตัดพ่อ
โอ้โห
เปิดทำไม
หนาวกันหรือเปล่าครับ
ไม่หนาว ไอ้สัส
ไหนคุณโชว์ก้อนน้ำแข็งหน่อยครับ
โอ้
ครับนี่ครับก้อนน้ำแข็งของเรา
แล้วผ่านพัดลมเต้จัดให้พี่หน่อยเนาะ
เออ
พอก่อนพอ อ๋อ โอ้ เย็นเฮียอะไรล่ะแม่งพัดลมอีกเต้อย่ากูขอ
จะต้องเอา
ไม่หนาวหรอก
ไม่หนาวหรอก
แม่งอุณหภูมิเราหนาวหน้าหนาวอย่างนี้เราต้องอาบน้ำหนาวครับผม
ไม่หนาวเหรอ
โอ้ นี่นะต่อด้วยพัดลม
ต่อได้พัดลมนะครับดูครับ
ดูสิ กูจะเจ๋งขนาดไหนหนาวไม่หนาวจริง
เจ๋งขนาดไหน จริงหรือเปล่าครับไหน
เจ๋งมึงเคยดู
ดูครับโอ้ยโอ้ย
พอแล้ว
มา กว่า เฮ้ยเราไม่ต่างกันแน่เราหนาวกันคู่ หนาวเลยโอ้
เดี๋ยวครับอาบน้ำต้องมีสบู่นะครับ สบู่ยาสระผม